กราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้องนะครับ สุผู้สุคน มื้อนี้ทางช่อง Luk Esan ล้านเปอร์เซ็นต์ พาพี่พาน้องมาเที่ยวเมืองพนัสนิคมนะครับ อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีครับผม สิว่าไปแล้วนะครับ มาอยู่นี่ก็สี่ปีสิเข้าห้าปีแล้วครับ ยังบ่ได้มาไหว้ศาลหลักเมืองเพิ่นเลย ศาลหลักเมืองเมืองพนัสนิคม ครับเพิ่นสิมีหอพระนะครับในตัวเมือง พนัสนิคมครับตัวอำเภอพนัสนิคมจะมี หอพระนะครับ เรียกว่าหอพระพนัสบดีนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเข้าไป ครับ ไปไหว้นะครับเข้าไปเบิ่งบรรยากาศภายในหอพระเพิ่น บรรยากาศข้างหน้านะครับอ่า หอพระ พูนหอพระเดี๋ยวจะเดินเข้าไปจะน้อยย่างเข้าไป หอพระพนัสบดีนะครับ เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของ เมืองพนัสนิคมนะครับ และมี จะมีบ่อน้ำล้อมรอบครับตัวนั้นเป็นรหัสวินน้ำครับเป็นเลี้ยงปลาเลี้ยงหยังไว้นำ หลายเลยครับ เปิดทางเดียว อันนี้ บ่ได้เปิด เสียงสั่นเซียมซี เสียงน้ำ เสียงน้ำจากรหัสวินน้ำครับเสียงเสียงเซียมซีก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กครับ เสียงดวง เดี๋ยวเข้าไปบ้างครับ ครับ บรรยากาศภายในหอพระนะครับ พระปางดู จากการสังเกตน่าจะ เป็นศิลปะ
วดี
ครับผมสมัยทวารวดีของขอมาครับประมาณ
วดี
พอดีมี คุณลุงท่านหนึ่งท่านให้ข้อมูลนะครับ
ว่า สวัสดี
สมัยทวารวดี
ธราวดีอายุประมาณ
ครับ
หนึ่งพันสองร้อยถึงสามร้อย หนึ่งพันสองร้อย ปี
พระพนัสบดีนี่เดิมที มีที่มาที่ไปอย่างไรครับผม
เนี่ยพระปฏิมาแกะสลักอย่างปานีตเด้อ
อ๋อครับผม
แกะสลักอย่างจานีต
ครับ
นี่อย่างก็แนะนำ
ครับ
เนี่ยฝ่ายเป็นคนพิมพ์โบชัวเลย
ครับ
นี่นี่อันนี้มีเหลือน้อยแล้วจะไปพิมพ์แจกเขาอีก
โอเคครับ
เนี่ยเป็นพระพุทธรูปสมัยหนึ่งพันนะ
ครับผม
แล้วก็มีคนที่เนี่ย คนที่ขุดค้นพบเนี่ยบ้านเขาอยู่ตรงข้ามนี่แหละ
อ๋อครับผม
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยขุดค้นพบประมาณหนึ่งพัน อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีมาแล้ว
ครับ
นั่นนั่นนั่นรัชกาลที่สามได้ส่งชาวเวียงมาอยู่ตรงที่อำเภอพนัสนิคมก็เลยนายอำเภอเนี่ยมาตั้งเป็นชื่อพระพนัสบดี
ครับ ครับ ครับ
อ่ากรมพระยาอันนี้สลาเยอะโอ้ยถ้าเรามันเยอะเนี่ยเดี๋ยวจะไปพิมพ์แจกเขาอีกหมดแล้ว
ครับ เดิมทีนี่สร้างมาประมาณกี่ปีแล้วครับผม
ตั้งมาก็น่าจะประมาณเกือบเอ่อสี่สิบห้าสิบปีแล้ว
ที่สร้างหอพระใช่ไหมครับ
อันนี้นะ นี่นะ
แต่ตัวองค์พระนะครับประมาณ
องค์พระประมาณหนึ่งพันสองร้อยกับหนึ่งหนึ่งพันสามร้อยปี
โอเคครับหนึ่งพันสามร้อยปี
เนี่ยนะ ว่างก็มาเที่ยวกันได้ถ้าเล่าถึงประวัติมันเยอะอีกเดี๋ยวจะไปพิมพ์บัวชัว
โอเคครับ
เสร็จแล้วก็เอาขึ้นมาขึ้นมาแล้วก็เป็นตรงนี้เสร็จตั้งแต่ขึ้นมาแล้วเกิดไฟไหม้ที่เนี่ยทีหนึ่งแต่บ้านนะคนเนี้ยไฟไม่ไหม้เลย
ครับ อ๋อ อ๋อ
มีหลวงพ่อพนัสอยู่ตั้งแต่แกเอามาแล้วแกรวยเอารวยเอา ทีนี้เขาก็เลยนายอำเภอที่เนี่ยเขาก็เลยเอามาสร้างเป็นรูปจำลองตรงนี้ตรงปัจจุบันเนี่ยเลิกเลิกที่สร้าง
ครับ ครับ ครับ
ดูพศ
อ๋อ
คือนาศักราชเนี่ยเห็นไหม เลิกเลิกเนี่ย
ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
โอ้เนี่ยเนี่ย
ปีที่สร้างหอพระนะครับเนาะ
ปีมะเสงปีมะเสงหนึ่งสามสามเก้าเนี่ย
ปีมะเสง ปีมะเสง
หลายปีบ่
ครับผม
เนี่ยอันนี้อันนี้คนละแผ่นกันนะอันนี้แผ่นดวงศิลาฤกษ์อยู่ตรงนี้
อ่า
นี่ศิลาฤกษ์ตรงนี้คนเขาไม่คนรู้เนี่ย
อ๋อ
คนซื้อหวยถูกเลยเนี่ยไอ้ตัวนี้สำคัญมากเพราะมันเป็นดวงศิลาฤกษ์พระเขาสวดยัดไว้นี่
ครับ
นี่ นี่ เนี่ยตรงนี้เลย
อ๋อตัวนี้เป็นแผ่นศิลาฤกษ์
ไอเนี่ยสวดยัดไว้เลย อันนี้แผ่นหลังนะอันนี้ก่อนเคลื่อนเลยนะ
ครับ
เริ่มสร้างหอก็มีก็จะมีวางศิลาฤกษ์นะศิลาฤกษ์
ครับ ปกติเนี่ยจะมี
มาขอถ่ายรูป
ไปแล้วครับบัดนี้ครับ ได้ข้อมูล ครบถ้วนเลย พอดีมีอาจารย์มงคลนะครับเพิ่นดูแลนี่อยู่หอพระ นะครับเพิ่นให้ข้อมูล นะครับ อย่างไรขออนุญาตลาพี่ลาน้องก่อนครับ สวัสดีครับพบกันคลิปหน้า สิพาไปใส่ติดตามไปนะครับเด้อกดติดตามไปแน่ ให้เจ้าอดสาแงนกินข้าต่างขิง ให้เจ้าอดสาแงนกินลิงต่างกระต่าย ให้เจ้าอดสาพ่อคนผู้ให้ซ้ำพ่อผู้เพิ่นดีสแล้วพี่น้องเอ้ยลาครับสวัสดีครับ